สวัสดีครับ วันนี้ Fixtoys จะมา Review ปืน D.va Power Bank อัตราส่วน 1:1 นะครับ นี่ มาพร้อมกล่องขาวสวยงาม ลายสัญลักษณ์ D.va อยู่ตรงกลางเลยครับ เป็นงานของค่าย Dimension นะครับ ออกแบบกล่องได้สวยงามมาก จะมาเปิดกล่องดูเลยว่า ข้างในจะมีอะไรมั่งนะครับ มาเรามาดูพร้อมกัน แป๊บหนึ่ง โอเค นี่นะครับ ข้างในก็จะมีฟองน้ำกันกระแทกชั้นหนึ่งนะครับ เปิด มาพบกับคู่มือนะครับ ก็จะมี วิธีการใช้งาน แล้วก็บอก ขนาดความจุของตัวแบตนะครับ ซึ่งตัวปืนนี้จะมีขนาดความจุ 8,000 แอมป์นะครับ คิดง่ายๆ สามารถชาร์จ iPhone ได้ประมาณ 4 ครั้ง 1 การชาร์จเต็มของปืนนี้ก็จะคือจะชาร์จได้iPhone 4 ครั้งนะครับ ด้านหลังของคู่มือก็จะมี แผ่นพลาสติกอะคริลิกนะครับ ก็จะ มี 3 ชิ้นคือ A B C ให้ลูกค้านำไปประกอบเพื่อ เป็นที่วางปืนนะครับ เรามาถึงไฮไลท์ของเรา ปืน D.va เผลอกดซะละ ปืน D.va นะครับทำจากพลาสติก อัตราส่วน 1:1 นะครับ ก็จะมีเขียน เหมือนในเกมเลย มาดู ค่อยๆดูกันไปนะครับ น้ำหนักไม่หนักครับ ประมาณ 1.3 ประมาณไม่ถึง 2 โลครับ รายละเอียดของปืนทำได้สวยงามนะครับ ในกล่องก็จะมีปืนเดี๋ยว ดูปืนก่อน ก็จะมี พวงกุญแจ ไว้สำหรับห้อยที่ท้ายกระบอกปืนนะครับพวงกุญแจเป็นรูปกระต่าย แล้วก็จะมีสายชาร์จให้ก็คือสายชาร์จก็สามารถ นำไปต่อพวกหม้อแปลง iPhone Android ได้เลยนะครับ ก็สามารถชาร์จไฟได้ตัวนี้ สายเป็นสายสีชมพูนะครับ เป็นแบบแบน โอเค ก็จะมี 3 ชิ้นนี้ เรามาดูตัวปืนกันดีกว่า มีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้าง ก็คือ เมื่อกดไกปืนนะครับ ก็จะมีไฟขึ้นบริเวณตัวปืน มีไฟบอกสถานะว่าตอนนี้แบตเตอรี่ภายในตัวปืนเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ซึ่งตอนนี้ก็จะมีอยู่3ขีดนะครับ นี่ก็คือน่าจะทางเขาชาร์จมาให้นะครับ เพื่อ สำหรับการใช้งาน เรามาดูฟังก์ชันต่อไปก็คือ เมื่อกดยิงก็จะมีเลเซอร์ขึ้น กดค้างจะมีเลเซอร์ขึ้นนะครับ จะมีเลเซอร์เป็นจุดไฟแดงให้ แล้วเมื่อกดไกลลึกเข้าไปอีกก็จะกลายเป็น ไฟฉาย ก็คือจะมีไฟฉาย เป็นไฟฉายได้ด้วยนะครับ จะปิดไฟฉาย รายละเอียดปืนสวยงามมากนะครับ คือถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจ Fixtoys ได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ